อ่ะ แป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวมอสจะตายเหรอยังไม่ได้ทำน้ำลง damage เลย
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับพบกับผมเองชายกายเมธใช่แล้ววันนี้อยู่เกม Roblox Map King Legacy ใช่แล้ว หรือที่เขาเรียกกันว่า King สังกะสีนั่นเองใช่ ก็คือแมปแนววันพีที่ทุกคนแบบ ชื่นชอบแล้วขอมาว่าเออชายกายทำหน่อยทำหน่อย นะใช่แล้วคือผมก็มาทำแล้ว อ่าคนดูจะเห็นนี่คือกลุ่มเพื่อนของผมเองคือเป็นเพื่อนของผมในเกมนะอีกคนนึงหายไปไหนไม่รู้ อ่าโอเค งั้นเราก็วันนี้มีภารกิจก็คือ เอ่อเล่นเปิดดีไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมขอเออเดินเรื่องนึงเผื่อคิดภารกิจออกโอเคเดี๋ยวผมจะหาจากที่ผมว่าผมจะเอา ตีบอสน้ำแข็งสักประมาณเอ่อ เรียกว่าไงดีคือสักประมาณสองตัวหรือสามตัวดีประมาณสี่ตัวดีกว่าอะรู้สึกว่ามันน่าจะ drop ง่าย ใช่ว่ามัน drop ง่าย ขอซูมนะคนดู ขออนุญาตซูม ว้าว skill โหดเกิน โหดเกินคาดนะเราเนี่ย ไป โอ้ โอ้ ใจใจเย็นนะพี่น้อง แตกโอ้โหเรียบร้อย แต่ยังไม่ drop อะไรเหมือนเดิม แม่รู้สึกว่ามีคนร่วมอุดมคติของฉันอยู่หลายคนเลย แต่ก็ไม่ใช่เสมอไป โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ได้แล้วกันเพราะตอนนี้คือรู้สึกว่ามัน drop ยากแล้วโอเคไปเลย โอเคคนดูตอนนี้คือเราก็ได้ที่เสกกันนะนี่ อย่างเท่เลยที่เสกก็เป็นหน้าตานี้เลย นี่อย่างนี้เป็นแบบผลึกคริสตัลใช่ เราก็จะไปเสกกันเลยผมว่าภารกิจสี่ตัวน่าจะไม่ไหวสักประมาณสามไปก่อนนะคนดูโอเคไปแล้วก็ไปเหมือนเดิม เฮ้ยบอสนายนะ ผมต้องจะแบบไหนจะต้องเล่นหน้ากากของแกวันนี้หน้ากากของมันก็คือ เอ่อหน้ากากน้ำแข็งใช่ละทางออกทางออกดวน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  อ่ะ ทางเหนือตรงเลย ตกเพราะโดนมอนตี แอสแซดเลย โหผมไม่ค่อยชอบคนใช้โปรเลย โอ้อย่างงี้ผมต้อง report แล้วมั้ง เอือโอเค ไปงี้แล้วก็ไปตีเหมือนเดิมเลยไป อะไรเนี่ยเพื่อนนายขอ trade มาแล้วนายก็ไม่รับ นี่ก็คือเออผมลืมบอกไปอีกอย่างก็คือเนี่ยรหัสใหม่ ไม่ใช่รหัสใหม่หรอกรหัสว่านานละ ใช่ โอ้ แม้แต่ฉันก็เกือบตุยแล้วนี่อ่ะรู้สึกว่าสามตัวน่าจะได้งั้นเป็นสี่แล้วกันนะกลับมาเหมือนเดิมแล้วขอกลับคำสัญญาแล้วกันนะ
Oh no!
เรียบร้อยแล้วผมก็ เศร้าเลย ไป เฮ้ยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบโปรเพราะตรงนั้นแหละคุณดูเขาจะแย่งคิวเราเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพี่จะดูอีกแล้ว แป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวมอสจะตายเหรอยังไม่ได้ทำน้ำลง damage เลย ไปก็เสกเหมือนเดิม ได้ง่ายจังเลยรู้สึกครั้งนี้ แหมพอหลังไปได้ยากยาก เอไปแล้วก็ skill สดๆเลย
Wow.
ตุ้ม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 มาหนีแรกกันเพื่อนมา โอ้โหก็คือเราเกิดใช่แล้ว เฮ้ยโป ขอดาบฟินิกซ์รู้แหละ เพื่อคือฉันไม่ได้ทำร้ายนายนะ อ่ะรวมไฟเลยอ่ะอ่ะเป็นโปรทิปหนึ่งวัน ไม่ตอบหน้ากากโอ้โห โอเคนี่ก็คือเราก็ ไปอีกแค่ตัวเดียวเองเพื่อนมาภารกิจฉันจะสำเร็จละ ร่องอ่ะนะ อ๋อ อ๋อตีไปตีไป
Okay. Okay. Yeah.
อ๋อไปดับครับพี่แต่ละเบื่อจริงเลยดิ สุดท้าย drop เพอโอเค drop แล้วเป็นไงคนดูปุ๊บได้ปั๊บเลยโอ้แต่ที่แรกแล้ว yes yes sir yes sir ปุ๊บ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 โอเคถือว่าครั้งนี้ก็ภารกิจสำเร็จใช่แล้วเอ่อรู้สึกว่า อี พี สองต้องมีต่อแล้วล่ะท่านก็กดไลค์ด้วยล่ะใช่โอเคแล้วก็ตีไปเฮ้ยเพื่อนได้แฮกมาอีกแล้วฉันไม่ค่อยชอบโปเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นขอรอบแล้วเพื่อนดูเธอถ้าจะช่วยก็ช่วยได้เอาโปค้างไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้โอ้ลบยังโหดครับเรียบร้อยเลยเปิดหาคีเออโปโปจัดการเลยจัดการเลยดิเออเอาไม่ยอมโอเค อี พี สองมาแล้วเออเป็นยังไงอ่ะคนดูสำหรับนี่คือการที่เราจะมาตีบอสใช่แล้วนี่ก็คือตีบอสสี่ตัวครบแล้วแต่มันยังไม่ทำให้ผมเลยความเกลือมีอยู่จริงผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องเคยเกลือแบบผมแน่นอนเพราะฉะนั้นเออมีกำลังใจผมใช่ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย